โอ้ เออ
เออ
สั่งสั่งอันนี้
สร้างสถานการณ์
สั่งซีนขึ้นว่า โอ้ยทุกคน
มันจะไปได้บ่สู
โอ้ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้าตะกี้คือบ่มีหากใหม่สิวะ
เนาะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
อันนี้ก็ไปทางอีกทางหนึ่ง
อันเออนี่ก็ไปได้ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้
My God
ลงหม้อละจ้ามัน
ไปได้ไหมล่ะ
ได้แต่ว่าตอนขึ้นเราต้องยูไปดิ โอ้ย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  โอ้ยทางชันมากค่ะ โอ้ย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 
มีแต่โอ้
โอ้ยมีคนอยู่นะ
เอ๊
โอ้มีคนอยู่นะ
นี่วินันจะเกาะช็อตนี่รถมาอยู่ในช็อต
โอ้ มันเป็นอัน มันเป็นวัยรุ่นที่เขาเห็นอันขี่สวนเขาตอนนั้นบ่
ผู้ใด
โอ้มันไปบ่ได้เด้
ลงได้บ่นี่เขาลงหมุนนี่ได้บ่ช็อต
อุ้ยโอ้มันไปได้
นั่นมองมองที่เกาะนั่นพามาได้ล่ะเอาลงมาตรงนี้ก็ช็อตไว้ก็ได้ ก็มีคนมาอยู่นะทุกคนนะเราก็มาถึงน้ำตกแล้วทุกคนจุดที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปลงไปฝั่งนี้ทุกคนมีฝั่งนี้เราจะไปมีมีคนมาด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ก็เข้ามาแล้วทุกคนไหนเราตอนที่เราไปเราเข้าไปตรงไหนนะ
ตรงนี้ค่ะเดินลงไป
ตรงตรงไหนตรงตรงตรงนี้บ่ โอ้ย
เอ้าโอ้ยพี่ตอนฉันมาทำ
ใช่ตรงนี้ไหมอะช็อต
ฉันว่าไม่ใช่
เอ้า ตรงนี้หรือตรงนั้น
มันมัน
ตรงนี้ไปเราไปตรงนี้ก่อนดีกว่าปะ
มันต้องเข้าไปทางนั้นไม่ใช่เหรอ
มาตรงนี้ก่อนก็ได้
เออลองไปดูก่อน
ลึกลับมากทุกคนน้ำตก นี่ก็มามาเที่ยวน้ำตก มาดูก่อนนะว่ามีคนมาไหม
โอ้มีเสียง
อุ้ยเสียงคน เอ้าช็อตมีคนมาด้วยช็อตด้วย ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
โอ้มีเด็กน้อยอยู่นะ
ทุกคนคน เดี๋ยวได้ยินเสียงน้ำแล้ว ทุกคนมันก็มีน้ำอยู่นะ เห็นไหม
โอ้ย
<laughs>
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
เออ ยังเกาะขา โอเคทุกคน เราไปดู เราไปตรงนู้นกันดีกว่านี่ช็อตไปทางนี้ก็ได้ช็อต
มันมีที่เขียนมันก็หลงก็เลย
น้ำก็มีอยู่นะทุกคน น้ำตกลึกลับ มันมีเป็นชั้นๆนะทุกคน โอ้ เป็นไงทุกคน สวยงามอยู่นะ โอเค